สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่สละเวลาเข้ามาชมนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยกัน ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วก็ได้ลงคลิปไปเกี่ยวกับกองกำลังไร้สัญชาติหรือว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับที่ เข้าไปโจมตีแล้วก็เข้าไปยึดฐาน ปฏิบัติการของทหารสปป.ลาวนะครับ แถวแถว แขวงบ่อแก้วนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับ อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายของเรานะครับใกล้ๆกับ ภูชีฟ้าภูชีดาวนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ว่าทางการลาวเขาปฏิเสธว่า กองกำลังที่เข้ามายึดมาเข้าตีนะ ไม่ไม่ได้ยึดนะครับแค่เข้าตีแล้วก็ มาสังหาร กำลังพลของเขาซึ่งก็เป็นนายทหารนะครับ นายทหารระดับผู้บังคับหน่วยนะครับท่านหนึ่งแล้วก็ มีอีก สองท่านแล้วก็มีบาดเจ็บอีก ก็พอสมควรนะครับเป็นสิบ นะครับท่านที่เสียชีวิตก็รู้สึกจะมีอยู่สามคนประมาณนั้นนะครับเท่าที่ดูข่าวนะ ก็จะจริงหรือเท็จเราก็ ต้องฟังเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นคนให้ข่าวเราเป็นพื้นที่ของเขาเราไม่มีโอกาสไปทำข่าว เขาพูดมาอย่างไงเราก็ ต้อง ฟังไปนะครับจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิของเรานะครับ จากผลการปฏิบัติครั้งนี้นะจากการ การเข้าตีของกลุ่มกลุ่มนี้ ก็ทำให้เป็นข้อถกเถียงกันนะครับทั้งในโลกโซเชียลอะไรทุกอย่างแม้กระทั่งคนที่นั่งคุยกันธรรมดานะครับ พี่สุชาติได้ไป นั่งกินข้าวนั่งกินอะไรเนี่ยก็ได้ยินเขาคุยกันเขาก็บอกว่าเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าพวกนี้พวกไหนเพราะว่าไม่มีใครให้คำตอบได้เลย ทางสปป.ลาวก็ ก็ยังคลุมเครืออยู่ไม่ไม่ทราบว่าใครแน่นะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นพวกค้ายาบ้าบางคนก็บอกว้าแดง บางคนก็บอกเป็นกลุ่มนั่นกลุ่มนี้นะครับ ก็ว่ากันไปเป็น กลุ่มชาติพันธุ์อะไรก็ ไม่รู้อันไหนมันมั่วไปหมดนะสับสนไปหมดนะครับ แล้วก็มีพี่น้อง อ่าบางท่านก็ โทรศัพท์มาถามเหมือนกันประมาณก็ เยอะแต่ว่าไม่ไม่เยอะก็ไม่ใช่ประมาณสักยี่สิบกว่าท่านเหมือนกันมาถาม ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่ให้ความสนใจพอสมควรมาถามว่าเป็นใครนะครับแม้กระทั่งในคลิปที่ผ่านมาก็มีอยู่รู้สึกจะมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็บอกว่า <laughs> ให้ผม ฟันธงไปเลยอย่าพูดแบบนี้พูดถ้าคิดว่าผมมีความรู้ มากกว่าคนอื่นผมไม่มีมากกว่าคนอื่นนะครับผมก็ เอาเท่าที่ตัวเองจำได้นะ แล้วก็ให้ผมแบบ ฟันธงไปเลยนะไม่ต้องไปสนใจว่า ใครจะ พูดผิดพูดถูกอะไรประเภทนี้ให้ผมฟันธงว่าเป็นฝีมือของใครเป็นกลุ่มไหนแล้วก็ใครให้การสนับสนุน เรื่องคนให้การสนับสนุนต้องขอบอกก่อนว่าผม ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับเพราะว่าไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงเราไปพูดคนให้การสนับสนุนนี่ไม่ดีนะครับ นะมันไม่ดีเหมือนกับไปใส่ร้ายเขานะ เหมือนกันกับกลุ่มที่เราว่านี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าใครนะครับ แต่พี่น้องหลายท่านก็บอกว่าให้ผมบอกเลยว่าใครสงสัยใครผมก็ว่า ผมบอกผมฟันธงไม่ได้เป็นกลุ่มไหนนะ แต่ว่าถ้าให้ผมสงสัยใครหรือว่า กลุ่มที่เอ่ยมาแล้วเนี่ย เป็นความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ผมก็มี ข้อสังเกตหรือว่าแนวทางที่จะมาเล่าพี่น้องฟัง อย่างเรื่องอย่างข้อสังเกตแรกก็คือ อย่างหลายท่านหลายคลิป นะครับในโลกโซเชียลเนี่ยก็บอกว่า คนที่มาเข้าตีนี่น่าจะเป็นพวก ค้ายาเสพติด นะก็มาล้างแค้นที่ เมื่อไม่นานเนี่ยสปป.ลาวเขาจับทหารสปป.ลาวเขาจับไอ้รถบรรทุก บรรทุกยาบ้านะขนยาบ้า ยี่สิบล้านเม็ดนะครับแล้วก็ยึดไปนะครับ บางท่านก็หลายท่านนั่นแหละบอกว่า น่าจะเป็นกลุ่มนี้แหละที่มาโจมตี แล้วก็เพื่อล้างแค้นว่างั้น ผมก็บอกว่า ผมไม่ให้ราคาเลยนะครับเรื่องพวกยาเสพติดเนี่ยเพราะว่าโดยวิสัยของยาคนค้ายาเสพติดเนี่ยเขา เขาจะไม่ปะทะโดยตรงนะครับเขาถูกจับได้เลยเขาจะสู้ถ้าเขาสู้เขาจะสู้นิดๆหน่อยๆนะครับ เต็มที่ก็ไม่เกินชั่วโมงนึงเขาก็ไปนะครับเขาจะไม่แสดงตัวแสดงตนให้กับให้ใครได้รู้เลยว่าเขาเป็นคนค้ายาเสพติดหรือคนทำความผิดเขาจะปกปิดตัวเอง เพราะว่าเขาจะต้องทำมาให้กินอีกหลายครั้งนะครับ เรื่องที่จะมาล้างแค้นอะไรขนาดนี้มันไม่มันไม่ใช่เลยไม่เคยมีในโลกด้วยนะครับผมจะบอกให้ ผมถึงไม่ให้ผมถึงบอกพี่น้องว่าผมไม่ให้ราคากับ พวกค้ายาเสพติดแล้วมาปฏิบัติการแบบนี้ ซึ่งปฏิบัติปฏิบัติการแบบนี้กับทหารลาวเนี่ย ผมถือว่า รุนแรงมากนะ รุนแรงมากมาทำแบบนี้ ถ้าพวกค้ายาเสพติดมาทำแบบนี้ผิดผิดนะครับ เป็นการตัดทางตัวเองเหมือนฆ่าตัวตายเลยนะ อันนี้ผมไม่ให้ราคาผมตัดทิ้งไปเลย นะแนวทางที่สองข้อสังเกตที่สองก็คือ บางท่านบอกว่าน่าจะเป็นว้าแดง เพราะว่ายาเสพติดที่จับได้เนี่ยเป็นของว้าแดงเขาว่าอย่างนี้นะครับ ว้าแดงก็โกรธแค้นนะครับ มาทำอย่างนี้กับเขาได้ไงมายึดสินค้าเขาไปเลย เขาว่าไปนะ เขาบอกว่าว้าแดงส่งกำลังมา ล้างแค้นแล้วก็จะมาเอาของคืนว่างั้น ผมก็บอกว่าข้อสังเกตนี้มีเหตุผล แต่ผมเนี่ยบอกว่าไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าว้าแดงนี่เขาเป็นกองกำลังที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแข็งแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย นะเขามีเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องที่ว่า จับยาบ้าไปยี่สิบล้านเม็ดเนี่ย จนไปเหตุให้ว้าแดงเนี่ยเกิดความเครียดแค้น ต้องมาถล่มเอาคืนอะไรแบบนี้ อันข้อนี้นะ ผมบอกเลยนะ ยาบ้ายี่สิบล้านเม็ดเนี่ย ว้าแดงก็เขาบอก เขาให้ไก่เยอะกว่านั้นนะครับเขาพูดภาษาบ้านเรานะเขาโยนทิ้งเยอะกว่านั้นนะ ของเขาทรัพยากรเขาเยอะแค่ยี่สิบล้านเม็ดเนี่ยบอก เด็กๆนะครับ เรื่องอะไรเขาจะเอา เอ่อ กองกำลังของเขาเนี่ยมามาทำการแบบนี้ นอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้วยังสร้างศัตรูนะครับ สร้างศัตรูโดยใช่เหตุนะครับ เพราะว่า ว้าแดงเนี่ยเขาอยู่ ใกล้ๆกับชายแดนแถวๆนั้นก็มีนะครับ เรื่องอะไรเขาจะมาทำแบบนี้ ถ้าว้าแดงทำแบบนี้ก็ถือว่าโง่ที่สุดนะครับ แล้วกองกำลังที่แข็งแกร่งอย่างว้าแดงเนี่ย เขาอยู่มาเป็นกองกำลังที่แข็งแรงที่สุดใน เขตนั้นได้เนี่ย เขา ผ่านประสบการณ์มาโชกโชนนะครับเขาไม่มาตกมาตายแบบนี้แน่นอน ข้อนี้ผมก็ไม่เชื่อผมตัดไปเลยนะครับทั้งเรื่องผู้ค้ายาเสพติดแล้วก็เรื่องของว้าแดงเนี่ยผมไม่เชื่อ ไม่น่าเป็นไปได้ แล้วเรื่องอะไรที่เป็นไปได้มากที่สุด ก็คือแนวทางที่สาม ผมเชื่ออย่างนี้ผมเชื่อว่า กองกำลังที่มานี่ น่าจะเป็นกองกำลังของขอตลอ หรือว่าขบวนการต่อต้านลาวหรือว่าลาวกู้ชาติ เพราะว่าลาวกู้ชาตินี่ เขาเป็นศัตรูตัวจริงนะครับกับรัฐบาลลาวปัจจุบันเนี่ยลาวคอมมิวนิสต์ตัวเนี่ยเขาเป็นศัตรูตัวจริงเลยแล้วก็รบกันมานานมากนะครับ รบกันมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบปีตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ อืมสมัยนั้นก็ ผู้นำก็มี ท่านไกรสอนพรหมวิหารท่าน สุภานุวงศ์ท่านสุภานุวงศ์เป็นเจ้าด้วยนะ อ่า ก็ถูกจับนะครับถูกเกือบถูกฆ่าตายตั้งหลายครั้งนะครับ สู้กันกับลาวไอ้ ไอ้ลาวกู้ชาติเนี่ย ผัดกันแพ้ผัดกันชนะบางทีก็มาร่วมรัฐบาลกันนะครับเป็นพวกเดียวกัน วนดูดีวันดีคืนนี้ก็ รบกันนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายก็สู้กันไปสู้กันมา ลาวคอมมิวนิสต์ ชนะนะครับลาวกู้ชาติก็แตกออกไปหนีไปอยู่ต่างประเทศบ้างหนีมาอยู่ตามแนวชายแดนติดๆกับประเทศเพื่อนบ้านบ้าง นะ ยังสู้กันไม่เลิกนะครับ เขาเพิ่งจะมายุติไม่ใช่ยุติหรอกคือข่าวข่าวเขาจะหายไปประมาณสิบห้าปีที่ผ่านมานี่แหละ ตอนนั้นที่เขาเอาม้งลาวกลับมานะครับ ก็เขาก็หายไปช่วงนั้นความเคลื่อนไหวเขาก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่ระยะหลังๆมาได้ยินข่าวว่ามีการระเบิดอยู่ที่หลวงพระบงพระบางอะไรมัน เคยได้ยินอยู่ เมื่อไม่นานนี่แหละนะครับ แต่ก็คือเงียบหายไปไม่รู้เป็นฝีมือของใคร แต่ผมนี่เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะผมว่า โอกาสที่จะเป็นไปได้นะแต่ผมไม่ฟันธงนะว่าคนที่ไปเข้าตีวันนั้นน่ะเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ฟันธงนะว่าเป็น ฝีมือของใคร เพราะว่าถ้าเราพูดไปก็จะเหมือนกับไปใส่ร้ายเขานะครับก็อาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะ แต่ที่ผม เชื่อว่าความเป็นไปได้น่าจะเป็นกลุ่มนี้เพราะกลุ่มนี้เขามีความแข็งแรงอยู่แล้ว เขาเคยสู้รบกันมากับ ลาวคอมมิวนิสต์สู้กันแบบดุเดือดนะครับ สู้กันมาหลายสิบปีจนกระทั่ง เขาแพ้นะครับ แพ้เขาก็ยังไม่ได้สลายตัวนะเขายังอยู่ตามแนวชายแดนอยู่อะไรเขาก็ยังอยู่อยู่นะครับ สู้กันมาเรื่อย หายไปสักพักหนึ่งก็โผล่มามันนานก็โผล่มาทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ยืนยันว่าเป็นเขาหรือเปล่านะ นี่คือผม อาจจะไม่ฟันธงอ่ะแต่ผมเชื่ออย่างนี้และท่านบอกว่าให้ผมพูดตรงๆผมพูดแล้ว นี่ผมผมสงสัยกลุ่มนี้นะครับ แต่จะจริงหรือไม่ ผมก็ไม่ยืนยันหรอกแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นกลุ่มนี้เพราะว่าเขามีศักยภาพศักยภาพพอที่จะทำได้นะครับ ว่าเขาด้วยเหตุผลนะครับ แต่ถ้าเกิดกลุ่มแรก คือพวกค้ายาเสพติดกลุ่มสองคือ ว้าแดงและกลุ่มที่สามคือ ลาวกู้ชาติ ถ้าไม่ใช่สามกลุ่มนี้ล่ะ ผมมีแนวทางที่สี่ ที่จะเล่าพี่น้องฟัง และเป็นการเตือนสติพี่น้องที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ นั่นก็คือการรวมตัวของ ของกลุ่มคน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนเขตไหนของโลกนะครับ จะมีการรวมตัวกัน ตั้งเป็นกองกำลังติดอาวุธขึ้นมา เพราะว่าอาวุธเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่ราคาแพงนะครับมันหาได้ง่ายมากนะครับ แม้กระทั่งในอินเทอร์เน็ตอะไรก็มีนะครับ มีโรงงานก่อสร้างอาวุธมีโอ้ยคนทำอาวุธ ทำได้อย่างดีด้วยนะครับเป็นเหล็กดีอะไรมีกระสุนกระสุนมีครบหมดขอให้ท่านมีเงินเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ใช่นี้ชี้แนะแนวทางนะผมบอกว่า มีการมีการตั้งกองกำลังขึ้นมาเพราะว่าเขาอาวุธเขาหาได้ง่ายนะครับ พี่น้องไปดูได้ไปค้นหาพี่น้องก็คงเคยเห็นนะหลายท่านผมว่าคงเคยเห็นผมก็ผมก็เห็นในในคลิปก็เห็นนะครับว่าเขามีการ ขายอาวุธกันนะครับเป็นโรงงานเลยนะครับก็เบอร์หน้าไว้ นะ เนี่ยมีการก่อขึ้นของกองกำลังแบบนี้ขึ้นมา ทั่วโลกนะครับไม่ใช่มีแต่ ไม่ใช่มีแต่แถวนี้แต่แถวนี้ก็ยังยังยังไม่มีนะแต่ผมพูดไปเฉยๆนะครับ ที่พี่น้องเห็นก็คงจะเห็นแถวตะวันออกกลาง แถวแอฟริกาเนี่ยนะครับ สู้กัน ฆ่ากันมาตลอดแล้วไม่ใช่เขาเพิ่งฆ่านะไม่ใช่เพิ่งสู้กันนะเขาสู้กันมาตั้งแต่ผมจำความได้นะครับแถวแอฟริกาเนี่ย สมัยนั้นจะมีคนดังๆอยู่หลายคนนะครับเป็นเขาเรียกว่าจอมเผด็จการตั้งแต่สมัย อิดีอามินอะไรเพื่อนนั้นนะครับ สมัยนั้นก็จะมีแล้วพวกกองโจรพวกอะไรกองโจรสมัยก่อนปาเลสไตน์เขาเรียกกองโจรปาเลสไตน์นะเขาจะเรียกกองโจรกองโจรนะ แต่นี้เป็นประเทศนะครับ อ่า มันก็มีที่มานะครับ ทุกประเทศทั่วโลกเขาจะมีการก่อตั้งกองกำลังอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างประเทศหลายประเทศเนี่ยไม่ใช่มีกองกำลังเดียวนะครับ บางทีมีเป็นร้อยเป็นพันกลุ่ม นะแล้วก็ กระจายกันไปทั่วโลกแม้กระทั่งภาคใต้ของเราเนี่ย ก็ไม่รู้กลุ่มไหนนะครับบางทีเห็นข่าวเดี๋ยวจะไปเจรจากับกลุ่มนี้ สักพักหนึ่งบอกพวกนั้นไม่ยอมอ่ะ มันตกลงมันมีกี่กลุ่มมันมีใครกันแน่ยังงงๆเลยครับเราดูข่าวว่านเรายังงงๆเลยพี่น้องว่าไหมดูดูดูข่าวบ้างนะ อ่า แล้วก็ กองกำลังที่เพิ่งเข้าตีไปผมกลัวนะผมกลัวอย่างเดียวกลัวจะกลัวจะเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นการรวมตัวของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่ามีใครให้มาทำอาจจะเป็นกลุ่มเก่าที่มีอยู่แล้วหรือว่ากลุ่มใหม่มันตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็มาลองทำลองดูที่ ฝึกเสร็จแล้วเนี่ยลองดูที่ลองเข้าตีก่อนนี่เป็นยังไง โอ้เข้าตีปั๊บเฮ้ยได้ผลพอได้ผลปั๊บก็จะเอาเนี้ยโฆษณาไปนะครับ พี่น้องสังเกตไหมทางการลาวเขาจะไม่ให้ออกข่าวด้วยนะเพราะว่าผมคิดเอง เขาอาจจะกลัวแบบ ข่าวเนี่ยจะเป็น กระแสนะครับ โหมกระพือกลายเป็นใหญ่มาเป็น ข่าวใหญ่ขึ้นมาแล้วทีนี้ทำให้คนไปเข้ากับกลุ่มแล้วกลายเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมา และจะเป็นอันตรายนะครับเป็นอันตรายทั้งประเทศ ของเขาด้วย แล้วไม่มีหลักประกันว่ามันจะไม่ลามมาถึงบ้านเราอะนะ ทางการลาวเนี่ยสปป.ลาวเนี่ยเขาจะเข้มงวดมากเลยเขาจะ แบบสกัดกั้นข่าวเลยนะครับจนคนในประเทศเขาไม่รู้ ผมว่าเขาน่าจะ คิดถึงข้อนี้นะเขาถึงบอกเฮ้ยไม่ได้นะ ถ้าเราก็ บอกข่าวอะไรว่าพือข่าวไปเนี่ยมันจะไปใหญ่แล้วพวกนี้ พอเห็นก็ได้ใจใช่ไหม ได้ใจก็ไปรวมตัวกันพอรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมาทีเนี้ย พอมีคนเอาเงินมาให้มีคนสนับสนุนขึ้นมาให้เนี่ย ก็จะพากันไปตั้งกลุ่มตั้งแก๊งขึ้นมาแล้วก็ ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับแย่งชิงอำนาจกัน พี่น้องอย่าลืมว่าในต่างประเทศเนี่ย เดี๋ยวนี้คนที่ไปแบบแต่ก่อนเป็นกองโจรนะเดี๋ยวนี้มีมีประเทศอยู่นะตั้งประเทศอยู่นะหลายประเทศแล้วนะครับ อ่า เขาก็ตั้งจากนี้แหละจากกลุ่มติดอาวุธนี่แหละ นะครับ อย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยผมจึงมาเล่าพี่น้องฟัง มาคุยกับพี่น้องบอก ผมกลัวจะเป็นกลุ่มนี้ เพราะว่า กลุ่มขบวนการต่อต้านลาวหรือว่าลาวกู้ชาติเนี่ยเขายังไม่ได้ออกมายืนยัน <laughs> หรือว่าปฏิเสธนะว่าเขาเป็นของเขาหรือไม่ถูกไหม เออ ทางการลาวก็ไม่ได้บอกไม่มีใครมายอมรับเลยก็ปล่อยคลุมเครือ อาจจะเป็นกลุ่มนี้ก็ได้ภาวนาอย่าให้เป็นนะครับ ถ้าเป็นแล้วผมกลัวมันจะ ขยายวงไปเรื่อยนะครับ จากประเทศนั้นประเทศนี้ดีไม่ดีลามมาเข้าบ้านเราเข้าทางเหนือเข้าทางอีสานมาแล้วสมมติมีใครเข้าไปร่วมกลุ่มแล้วทีนี้พี่น้องนึกดูเอา มันจะวุ่นวายกันไปหมดเลย ฉะนั้นเราต้องเป็นหูเป็นตานะครับ มีอะไรก็ แจ้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็ที่สำคัญสามัคคีกันไว้นะครับ รักกันไว้ไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวอะไรท่านก็สามัคคีกันประเทศไทยยิ่งต้องสามัคคีนะครับ อ่าอย่าไปดูเขาแล้วก็หัวเราะบางทีผมดูในคลิปเนี่ย บางท่านก็ ดีอะไรผมผมบอก ไม่ไม่ไม่สนับสนุนนะครับ อาจจะไป ให้ประเทศเพื่อนบ้านเป็นแบบนั้นถ้าเผื่อเราเป็นบ้างวันหลังเนี่ยไม่ดีนะครับ ก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะ เพราะว่า ทางการลาวเขาก็ต้องรักษาความมั่นคงของเขาเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่มาอวยมาเข้าข้างมัน ทีเขาที ทีเขาเป็นมั่งทีเราเป็นมั่งนะครับ จะได้พึ่งพาอาศัยกัน นะ ต้องเห็นใจกันนะครับไม่ต้องไปเชียร์บอก ยิ่งไปถามหาเนี่ย บอกจะมาเยี่ยมภาคอีสานอันนั้นเป็น โซเชียลนะครับอย่าไปอะไรมากนะ ก็บอกพี่น้อง ผมฟันธงแล้วนะ ไม่ต้องมาทวงผม บอกว่าผมพูดคลุมเครือผมไม่คลุมเครือแล้วบอกตรงผมสงสัย ลาวกู้ชาตินี่แหละนะครับแต่ถ้า ไม่ใช่ก็ต้องขออภัย เพราะว่าผมก็ไม่รู้ก็เหมือนท่านนั่นแหละแต่ผมฟันธงผมน่าจะเป็นตัวนี้แต่จะถามหาว่าใครสนับสนุนผมตอบไม่ได้ครับ ใจผมมันมีอยู่แต่ผมพูดไม่ได้นะเพราะว่าพูดไปมันก็ไม่ดี จะไปบอกประเทศนั้นประเทศนี้ผมจะไม่พูดนะครับ ผมก็พูดได้ในขอบเขตที่จำกัดผมบอกแล้ว เรื่องบางเรื่อง คนสิบคนพูดไม่เป็นไร แต่คนคนเดียวพูดเนี่ยเป็นเรื่องก็ได้อาจจะเป็นเรื่องก็ได้นะครับคนสิบคนร้อยคนพูดไม่เป็นไรแต่พูดเรื่องเดียวกัน ผมก็พูดเรื่องสมมติว่ามีคนคนนึงพูดเรื่องเดียวกับเขา แต่ไอ้คนที่คนคนเดียวนี่ นะครับอาจจะ อาจจะอะไรก็ได้นะครับเออ พี่น้องเข้าใจนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีข่าวอะไรดีๆมาเล่าพี่น้องฟังนะครับ ก็ติดตามเยอะๆนะเดี๋ยวจะหาว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่นุชาติพี่นุชาติไม่บอกไม่กล่าวโทษกันไม่ได้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ